พี่อย่าว่างั้นนี้นะผมไม่ได้เอาตังค์มา
อ่าไม่เป็นไร
โอ้โหสวยจริงๆเลย
อันนี้
คันนี้ละพี่ พี่ขึ้นตู้ไหน นี่พี่นี่ก่อน พี่ขึ้นตู้ไหน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังไปทางสถานีกรุงเทพครับ
ตอนสิบสี่พี่พี่ต้องไปนู่นเลยท้ายๆครับ ครับผม
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โทษนะที่มามองหน่อยแล้วกลัวหมามันคาบหมูหันเมืองตรังกลัวหมา